แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซอลส์ Active Gum Care แปรงนุ่ม แปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
สวัสดีครับพบกับผมเบียร์แก๊งข้าวปุ้นครับ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องกระต่ายค่ะ
กับแปรงสีฟันซองรับแจ้งเกิดทั่วไทยปี 4
โอ้ย รับแจ้งเกิดทั่วไทยปี 4ข้างหลังนี่โอ้โหมะขามใหญ่มากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับผ ม
พี่เบียร์เอาอะไรมา
ต้องเลยไม่ต้องเลยฟ้องแม่จริงด้วยอ่ะ
นี่ตาเบียมาทำหวงเหิงอะไรกับน้องนุ่ง มีอะไรซ่อนอยู่ในกระเป๋าเหรอ <laughs> หวงของซะขนาดนี้น่าจะเป็นของมีค่าประมาณทองแท่งแน่ๆเลยใช่ไหมตาเบีย
อยากดูอ่ะพี่แล้ว
นี่ เป็นไง
อุ้ยมะขาม
มะขามหวานของที่นี่เลยอร่อยมากกินได้กินได้กินได้
อุ้ย กินนะกินนะกินนะ
และมะขามนะครับไม่ใช่ของที่ว่าเอาไว้กินอย่างเดียวนะนี่
โอ้ อุ้ยจริงเหรอ
สบู่มะขามนี่เพิ่งใช้มาเลยเนี่ยทาหน้ามาเลยลูบ
อุ้ยเนียนอ่ะอุ้ยเนียนอุ้ย
เนียนไหมเนี่ย
ดูสิครับขนาดน้องนุ่งก็ไม่เว้นเลยนะเนี่ยยังฉีกอไม่เลิกเอว่าแต่น้องกระต่ายเพิ่งจะไปเข้าห้องน้ำมาใช่ไหมเนี่ยหอมไหมล่ะตาเบีย
แต่ที่เด่นเลยนะครับผมตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนี่ผลิตภัณฑ์ล่าสุดของการสกัดจากมะขามเป็นน้ำยาหยอดตาไง
เฮ้ย น้ำยาหยอดตามะขามเนี่ยนะ
ใช่เลยใช่เลย
ยาหยอดตามะขามเนี่ยนะตาเบียเฮ้ยว่าแต่ว่าเจ้ายาหยอดตาน้ำมะขามเนี่ยสรรพคุณเป็นยังไงบ้างอะตาเบีย
หยอดเข้าไปนะมันจะทำปฏิกิริยาทำให้ตาเหมือนเด็กแบบเพิ่งมองเห็นน่ะ
เฮ้ย อยากลองแล้วอ่ะ
อยากลองไหม
อยากลองแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละอย่าไปเลยอย่าไป
อุ้ย
รู้สึกไงรู้สึกไง
อุ้ยเย็นตามันเริ่มฟางแล้วอ่ะ
ฟังไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจอันนี้กำลังทำปฏิกิริยาเคมีอยู่เห็นไหมหนังตาดำกับตาขาวตอนนี้มันกำลังละลายเข้าหากัน
ใช่ใช่ จริงเหรอ โอ้ย
ด้วยน้ำยาอันนี้ แล้วมันจะเป็นสีเทาๆทั้งตาเลย
มันดำสนิทเลยอะพี่เบียร์
เฮ้ยอะไร
มองไม่เห็นนะ
รู้สึกว่าน้องกระต่ายของเราจะตาบอดเพราะเจ้ายาหยอดตาน้ำมะขามซะแล้ว <laughs> ถ้างั้นก็รีบไปล้างตาเลยน้องกระต่ายยังทันแหมเอาน้ำมะขามไปทำยาหยอดตาเนี่ยนะมั่วจริงๆเลยนะตาเบีย เอาเป็นว่าผู้แจ้งเกิดท่านแรกของเราจากข้อมูลบอกว่าให้มาที่โรงเรียนเทศบาล1บ้านในเมืองถ้างั้นก็เข้าไปถามกันดีกว่าครับว่าแถวนี้มีคนเสียงดีเพียบอะเปล่า แหมกำลังเรียนยูโดอยู่เลยเหรอเนี่ยเอ๊ะสงสัยอาจารย์ที่สอนจะไม่ใช่คนไทยซะด้วยสิครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคนญี่ปุ่นนะพี่
อ๋อพูดญี่ปุ่นไงอันโน ยูโมโลเบีย
คนไทยครับผม
อ๋อเขาบอกว่าเขาเป็นคนไทย
อ๋อ ใช่เขาเป็นคนไทย
อ้าวเฮ้ยก็ภาษาไทยอะดิ
คนไทยครับ
โอ้
อ๋อ แต่ว่าอาจารย์ทำอะไรอยู่เนี่ย
สอนยูโดเด็กอยู่ครับกีฬาทุกชนิดนะครับจะต้องมีวัฒนธรรมของเขาอย่างคนไทยใช่ไหมครับคนไทยเราก็ต้องสวัสดี
ครับผม อ๋อคือการทำความเคารพ
สวัสดี
อย่างญี่ปุ่นก็นะครับ
ให้
ให้
อ๋อ ให้
ให้
ครับ
โอเคไหมครับ
อ๋อก็ลงอีกครับก็ลงอีก
ให้
ให้
ลงอีกครับ
ให้
ให้
ลงอีกครับ
ให้ให้
ให้
อาจารย์ครับถ้าคืนให้อีกทีก็คงต้องนอนให้เสร็จแล้วสิครับ แหมอะไรจะให้ต่ำสักขนาดนั้นครับอาจารย์
และต่อไปคืออะไรครับ
คือการทุ่มครับผม
ทุ่ม
อยากลองไหมล่ะครับ
อ้าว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 
อยากลองไหมล่ะพี่เบียร์
พูดงี้ก็สวยอ่ะเฮ้ยถอยไปเอกถอยไป
พี่เบียร์สู้ๆพี่เบียร์พี่เบียร์
เฮ้ยสบายหายห่วงแล้วเฮ้ย
แหมตาบีของเราโดนอาจารย์ทุ่มหล่นดังตุ๊บเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าหลังเหลืองเนี่ยหักหรือเปล่าเนี่ย
ครับต่อไปก็จะฝึกในเรื่องของพลังปอดครับเพราะว่าการมีพลังปอดดีๆนี่จะทำให้เราไม่เหนื่อยครับผมโด เร
เฮ้ย เอ๊ะ นี่มันโน้ตดนตรีนี่
อ๋อถ้าเราฝึกยูโดปอดแข็งแรงแล้วทีนี้ทำให้เราร้องเพลงได้ด้วยครับ
ร้องเพลงได้ด้วย
ใช่ครับ
เอ้าขอฟังหน่อยอาจารย์
ได้เลยครับเตือนกันนะแม่ตะวันบ้านนา
และอาจารย์จอมทุ่มแต่เสียงดีดีคนนี้ก็คืออาจารย์สันติชนะบริบูรณ์ผู้แจ้งเกิดตัวแทนจากหมู่7ตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอาจารย์สันติสอนวิชาพละศึกษาที่โรงเรียนเทศบาล1บ้านในเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับว่างจากการสอนก็จะมาฝึกลูกคอซ้อมร้องเพลงเป็นประจำครับและเบื้องหลังความเก่งของอาจารย์สันติก็คือได้อาจารย์ดีนั่นเองครับคนนี้เลยครับอาจารย์ชำนาญมูลทิพย์อาจารย์ด้านวิชาการแต่อาสามาทำหน้าที่เป็นโค้ชสอนร้องเพลงกับอาจารย์สันติครับแหมความรู้ระดับครูอย่างนี้งานนี้ต้องบอกว่าแจ้งเกิดแน่นอนครับ
ตอนนี้ค่ะเราก็ได้ผู้แจ้งเกิดท่านแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือท่านอาจารย์สันติค่ะ
หมู่7สู้ไม่สู้
สู้
ก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งท่านนั่นคืออาจารย์สันติชนะบริบูรณ์แต่ตอนนี้ยังเหลือผู้แจ้งเกิดอีกหนึ่งท่านและตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ในเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับว่าแต่ว่าร้อนก็ร้อนหิวก็หิวร้านนี้กันแล้วกันร้านเจนกลุยเลยตับเบียร์น้องกระต่าย
งั้นเอาง่ายๆเลยนะฮะเอาข้าวไข่เจียวครับผมเอาแบบกรอบๆครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวจัดให้
มาแล้วค่ะไข่เจียวกรอบๆค่ะ
ได้ไวจังเลยขอบคุณครับ
ค่ะ
เจ๊มันมีเปลือกครับ
ค่ะเปลือกนะคะกรอบเลยค่ะ
เปลือกตัวกรอบ
เปลือกค่ะ
เป็นไงล่ะตะเบียก็สั่งไข่เจียวกรอบกรอบไม่ใช่เหรอเปลือกไข่เนี่ยละตัวกรอบกรอบเลย
แต่ว่าขอสั่งเพิ่มนะครับสุกี้รวม1ชามนะครับราดหน้าหมูอีก1ชามนะครับผม
รอนานนะคะเอางี้ดีกว่าไหมคะเชิญด้านนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋อด้านโน้นนะครับ
ค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ฮะ
ฮะ
ขายที่นอนเหรอคะ
อ๋อเปล่าค่ะคือให้มานอนรอค่ะ
นอน
ค่ะ
แหมต้องบอกว่าเป็นร้านที่บริการดีแสนดีจริงๆเลยนะครับคุณลูกค้าจะรอนานร้านนี้เขาก็มีบริการเตียงนอนให้ลูกค้ามานอนรอ
นอนดูทีวีเพลิน
อ่ะเอาว่า
ห้องอะไรเนี่ยไม่ดีเลยเดี๋ยว
อ๋อ ไม่ได้เรื่อง
นี่ค่ะสบายดีทีวีเนี่ยค่ะ
โอ้ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ
ค่ะเจ๊งเปิดดูทีวีก่อนนะคะ
เออดีกว่าช่องนั้น
ค่ะค่ะค่ะ
ดูสิครับนอนไม่นอนเปล่ายังมีทีวีให้ดูอีกแถมคุณน้องแกยังเป็นแฟนของสบายดีทีวีเปิดช่องสบายดีทีวีให้ชมซะด้วยดูสิครับ ตาเบียของเราเพลิดเพลินจนลืมหิวเผลอหลับไปเลยครับ
คุณคะคุณคะ
เอ๊ะ
สุกี้ได้เหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะลูกตาลค่ะลูกตาลค่ะ
ลูกตาลแล้วไงอ่ะ
ชอบค่ะแม่ สาวชอบมากเลยค่ะ
ครับผมชอบขนาดไหนฮะ
อู้ได้ก็มีเวลาพอไหม อู้เรื่อง
โอ้ยพอเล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 ยมานี่มานี่มานี่คุณแม่คุณแม่อุ้ยเสียงดีมากๆเลยฮะ
และสาวน้อยเสียงดีคนนี้ก็คือน้องแพรหรือมีชื่อจริงว่าเด็กหญิงรัฐวรรณเบญจวนิชตัวแทนจากชุมชนที่ 13 ถนนเทพาพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับน้องแพรอายุ 14 ปีเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ชาญวิทย์ที่บ้านของน้องแพรขายอาหารตามสั่งว่างจากเรียนน้องแพรก็จะมาช่วยเสิร์ฟช่วยล้างจานทุกๆวันครับและสิ่งหนึ่งที่น้องแพรทำทุกวันก็คือการร้องเพลงนั่นเองครับและบุคคลเบื้องหลังที่คอยสนับสนุนน้องแพรคอย train เรื่องร้องเพลงกับน้องแพรมาตลอดก็คือคุณแม่วยดาสุวรรณราชคุณแม่แท้ๆของน้องแพรเจ้าของร้านแสนดีคนนี้นั่นเองครับฝึกทั้งเต้นฝึกทั้งร้องจริงจังขนาดนี้หมู่ 7มีหนาวแน่เลยนะเนี่ย
และในตอนนี้ค่ะเราก็ได้ผู้แจ้งเกิดท่านที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือน้องแพรค่ะ
ชุมชนที่ 13 สู้ไม่สู้
สู้
ถ้าสู้นะครับเราไปที่ลานรับแจ้งเกิดกันเลยครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆโปงลางยุวชนด้วยนะครับ และช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยแปรงสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
ค่ะสำหรับผู้แจ้งเกิดกับเราท่านแรกในวันนี้ค่ะได้แก่ท่านอาจารย์สันติซึ่งเป็นตัวแทนจากหมู่ที่ 7 ตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับผมวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับผม
เทพีบ้านไผ่ครับ
เพลงของพี่กุ้งสุธิราชค่ะพี่เบียร์
โอ้โหเป็นเพลงเพราะแบบอมตะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆแดนเซอร์ครับผม
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุง มาหลอกแต่พี่บันนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่ากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม
เป็ เป็นยังไงล่ะครับน้ำเสียงก็หวานหวานต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับอาจารย์สันติ
ร้องเพลงเก่งอย่างนี้ขอยกให้เป็นคู่แข่งของพี่กุ้งเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับคุณสันติไม่เสียแรงที่ฝึกมาหนักครับ
มาถึงผู้แจ้งเกิดท่านที่2ของเราดีกว่าครับผม
สำหรับผู้แจ้งเกิดท่านที่2ของเราในวันนี้นั่นก็คือน้องแพรค่ะซึ่งเป็นตัวแทนจากชุมชนที่13ถนนเทพาพัฒนาค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับน้องมาร้องเพลงอะไรครับผม
เพลงอู้ได้ก่อค่ะ
เป็นผลงานเพลงพี่ลูกตาลอาสยาม
เดี๋ยวพบกับน้องๆแดนเซอร์ครับผม
คิดตั้งแต่เช้าจะโทรไม่โทรดี ที่โทรฟรีก็ยังบอกกล้าโทร เพราะว่ามันเขินก็ยังไม่ turn pro ดูตัวโตแต่ใจแค่น้อยหนึ่งเมื่อฮักก็เลยต้องโทรสักคำหนึ่งให้เธอรับรู้ว่ามันคิดถึงมา อู้ได้ก็มีเวลาพอไหม อู้เรื่องใจน้องก็กลัวจะรบกวนนะ อู้ได้ก็แค่จะบอกว่าฮัก หรือว่ามันลำบากหัวใจจะเก็บเอาไว้กินข้าวบนลง
เป็นยังไงล่ะครับน้องแพรของเราปลื้มพี่ลูกตาลก็เลยเลือกเอาเพลงของพี่ลูกตาลอาสยามมาร้องแล้วก็ทำได้ดีซะด้วยสงสัยงานนี้จะมีลูกตาลอาสยามจูเนียร์แล้วนะเนี่ย
น้องแพรเก่งเหมือนแม่เสียงดีเหมือนแม่ชุมชนที่13น้องแพรสุดยอดค่ะ
ร้องเพลงเพราะเหมือนลูกตาลอาสยามเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณเสกสรรนิยมเพลงเป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้กับผู้แจ้งเกิดทั้งสองท่านค่ะ
ครับผมมอบให้กับคุณครูสันติครับ มอบให้กับน้องแพรครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมี gift set จากแปรงสีฟันซอลมอบให้ด้วยนะครับมอบให้กับน้องแพรครับ มอบให้กับคุณครูสันติครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณแปรงสีฟันซอล Active Gum Care แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงื่อ
และในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับกับความสามารถของน้องนพพลหรือเด็กชายนพพลพอชหนุ่มหล่อชาวเพชรบูรณ์วันนี้ควงแขนคุณแม่แท้ๆมาโชว์มายากลจะสุดยอดขนาดไหนจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซอล Active Gum Care แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย